สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าสองแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องกับมีแนวทางของอาจารย์สารคามนะคะอาจารย์สารคามนะคะแล้วก็แนวทางของพระอาจารย์วัดป่าค่ะแนวทางของอาจารย์สารคามงวดที่ผ่านมาวิ่งตัววิ่งเนี่ยนะคะอาจารย์เราให้วิ่งแปดกับเก้าแล้วอาจารย์เราเน้นลักแปดค่ะจับคู่อาจารย์เราจับคู่ให้แปดหกเขามาเป็นตัวตรงแปดหกนะคะเป็นตัวเน้นพร้อมนะคะแล้วก็แนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะงวดที่ผ่านมาพระอาจารย์เราให้เด่นซีจับคู่เขามาเป็นซีซีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทั้งสองแนวทางสองอาจารย์นี่เขานะคะก็เลยนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องร่วมกันในคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมานี้นะคะทั้งสองอาจารย์นะคะแนวทางสีแดงว่าเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าว่าติดตามค่ะไอ้ลาวพัฒนาคือเก่าเนาะค่ะ
นี่ครับ นี่ ครับผม
อ๋อวังหนึ่งกับเขาอยู่เลยเนาะอาจารย์
ว่างั้นกับเขา ครับผมเขาตรงๆครับผม
ค่ะ
ครับผมวิ่งรูดแปดกับเขาอยู่เนาะครับ
แมนค่ะอาจารย์
วันนี้ก็สิบ่ให้เป็นหลายตัวหรอกครับคือก็สิให้ตัววิ่งตัวรูดตัวเดียวโลด
ค่ะอาจารย์
ครับผม
เอาเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จ้า
วิ่งรูดกันสามครับผม
วิ่งรูดสามค่ะ
ครับผมก็สิคือที่ส่งไปแล้วมั้งครับมีวิ่งมีอั่นสามหนึ่งครับ
สามหนึ่งค่ะอาจารย์
ครับผมแล้วก็สามสาม
สามสามค่ะ
สามสี่สามห้าครับผม
สามสี่สามห้าค่ะ
สามหกสามเจ็ดครับ
สามหกสามเจ็ดค่ะ
ครับผมนี่ล่ะ
เจ้านี่บอกอาจารย์
ครับผม
อ๋อค่ะอาจารย์
ผมแล้วก็เลขสามตัวสามตัวจักสองหางครับ
ได้ค่ะ
ผมมี แปดสามหกครับ
แปดสามหกค่ะ
แล้วก็สี่ สี่สามห้าครับ
สี่สามห้าค่ะ
ครับผม
อาจารย์มีมีตัวเน้นให้ไหมคะอาจารย์คะ
มีสามห้าสามหกเหรอครับ
โอ้เน้นสามห้าสามหกนะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ฝันดีบ่เนาะอาจารย์
เอาไปวิ่งไปรูดโลดครับ
อะไรนะคะ
ครับผมฝันก็ฝันดีอยู่ครับ
ค่ะ
ครับผม เอาไปวิ่งไปรูดโลดครับ ตัวเนี้ยตัววิ่งสามตัวเดียวเนี่ยครับผม
ตัวสามนี่เนาะค่ะ
บ่มักที่จับคู่ให้ครับไปรูดตัวอื่นครับ
อืม ค่ะ
<coughs> ครับผม
ให้เอาไปรูดรวดวันที่สาม
ฝันก็ฝัน ครับผม ฝัน ฝัน ได้อิหยังอยู่เลยล่ะครับฝันดีอยู่ จักสิเป็นจั่งใด
อ๋อ ค่ะอาจารย์ แต่ว่าฝันดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
อาจสิเป็นเลขใหญ่เป็นเลข ครับผม
ค่ะ อืม ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะอาจารย์ลองนึกว่าก็ตรงๆนะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จ้ะเอามีสำนีได้เนาะค่ะอาจารย์
ครับผม นี่ครับ
ค่ะอาจารย์เอาขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับผมครับ
มื้อนี้ขอให้โชคดีค่ะ
ครับครับมื้อนี้ให้โชคให้หมานคือเก่าล่ะครับ
จ้าอาจารย์
ผม นี่ครับผม
ค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ <coughs> ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้แอดนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องสองแนวทางสองอาจารย์นะคะ มีของอาจารย์สารคามนะคะ แล้วก็ของพระอาจารย์วัดป่านะคะ แนวทางของอาจารย์สารคามงวดที่ผ่านมาตัววิ่งเล่าให้วิ่งแปดกับเก้า เล่าเน้นลักแปดนะคะบันนี้จับคู่เขามาเป็นแปดหกตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็แนวทางของพระอาจารย์วัดป่า พระอาจารย์เล่าให้เด่นซีจับคู่เขามาเป็นซีซีนะคะพ่อแม่พี่น้องเขาทั้งสองแนวทางสองอาจารย์พี่น้องมื้อนี้แอดนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้คลิปเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอาแนวทางแรกมื้อนี้ที่แอดนำมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้อ่าเบิ่งกันเนาะพี่น้องคะเป็นแนวทางจากอาจารย์สารคามค่ะ วันนี้อาจารย์เล่าวิ่งรูดสามเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดสามนะคะ จับคู่ค่ะมีแปดสามหก สี่สามห้า นะคะแปดสามหกแล้วก็สี่สามห้าสองโตกสิมีสามหนึ่งสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสามหนึ่งสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดเมื่อนี้อาจารย์เล่าเน้นอยู่ที่สามห้ากับสามหกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจากไหนก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะกับเป็นแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะพี่น้องคะมื้อนี้พระอาจารย์แล้วเด่นศูนย์นะคะเด่นศูนย์ค่ะสามโตเม็ดเดียวคือสี่ศูนย์เก้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสี่ศูนย์เก้านะคะแล้วก็สองโตนะคะก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้ามื้อนี้พระอาจารย์เล่าวงกลมอยู่ที่ศูนย์เก้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เน้นๆคือศูนย์เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะทั้งสองแนวทางสองอาจารย์มื้อนี้แอดนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน โชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณ แนวทางนะคะจากอาจารย์สารคามค่ะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่าค่ะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางเด็ดๆดังๆจากทางรายการเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ฝนก็ยังคงอันตกอยู่คือเก่าแต่ว่าฝนตอนนี้ลดลงแล้วนะคะเหลือเป็นฝนตกลิ้นแทนมื้อนี้มื้อเช้านี้ฝนตกแห้งนะคะพี่น้องตอนนี้เป็นลิ่นๆนะคะนาสิเมิดมือนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับอันเรื่องของฝนเนาะพี่น้องเนาะเอาพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางใดแน่นะคะรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางใดของของประเทศเนาะพี่น้องเนาะรายงานอ่าอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเป็นยังไงทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเนี่ยฝนตก อ่าคือทางอุดรบ่ ฝนตกแห้งบ่บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงถือมีผลกระทบอ่าน้ำท่วมน้ำหยังบ่พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าทางบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ย ฝนตกทุกมื้อเป็นเดือนแล้วแต่ว่า มองที่อ่าบ้านแอดเนี่ย บ่ท่วมนะคะ บ้านแอดบ่ท่วมแต่ว่าบ่รู้ว่าเลยไปจักหน่อยนี่สิเป็นจังไดแน่แต่ว่าบริเวณใกล้ๆเคียงของแอดเนี่ยบ่เป็นหยังบ่ท่วมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางใดอยู่ละแวกใด คอมเมนต์เข้ามาบอกเว้าสู่กันฟังในเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ